อ่าครูตั๊กก็จะใส่ชะอมนะคะชะอมเด็ดล้างเรียบร้อยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้วันเสาร์นะคะ ครูตั๊กก็จะว่างทำอาหารนะคะทำทานที่บ้านเราเป็นครอบครัวที่มีความสุขเกี่ยวกับการทำอาหารนะคะอ่าวันนี้ครูตั๊กก็จะนำเสนอเมนูสามชั้นผัดกะปิชะอมนะคะสามชั้นผัดกะปิชะอมก็คือหมูจากการไหว้เจ้าของครูนะคะครูก็ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอา เข้าช่องฟิตนะคะเพื่อจะมาทำนะคะอ่าเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะคะอ่าหมูสามชั้นนะคะครูตั๊กก็จะหั่นนะคะ หั่นนะคะแล้วก็ชะอม ล้างเรียบร้อยเด็ดเรียบร้อยแล้วชะอมนะคะ แล้วก็พริกแดงจินดาทั้งแห้งทั้งสดนะคะหอมกระเทียม หอมเพื่อที่จะ ให้มันหอมมากขึ้นนะคะแล้วก็มีกะปินะคะสิ่งที่จะขาดไม่ได้คือกะปิกะปิอย่างดีจากระยองที่ครูตั๊กไปเที่ยวแล้วไปซื้อมานะคะแล้วก็น้ำมันหอยแล้วก็ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายนะคะ อ่า เดี๋ยวครูตั๊กก็จะมาหั่นหมูก่อนนะคะก่อนอื่นนะคะหั่นหมูก่อน หั่น หั่นหมู สามชั้นผัดกะปินะคะ มีดครูตั๊กเนี่ยมีดอันนี้นะครูตั๊กชอบมากเลยมันเบาแล้วก็มันคมมาก หั่นพอดีคำนะคะ
หมูไหว้
อืม
นี่เราล้างอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ
เราล้างแล้วเรียบร้อยนะคะ
บางที วางตากแดดตากลมตอนไหว้ไว้ก็เอามาล้าง
อ่า ล้างแล้วก็มาต้มใหม่นะคะอ่า อีกนิดนึง
ไม่ต้องเล็กไม่ต้องเล็ก ใหญ่ๆไปเลย หมูเราเยอะ
อ่าขั้นตอนต่อไปครูตั๊กก็จะมาโขลกกระเทียม หอมแดงพริก นะคะแดงทั้งแห้งทั้งสดนะคะเดี๋ยวครูตั๊กโขลกพริกแห้งก่อน แล้วค่อยพริกสดลง ความเผ็ดแล้วแต่ เรานะคะ เราชอบทานเผ็ดก็ใส่เยอะไม่ทานเผ็ดก็ใส่น้อย พริกแห้งมันจะหอมนะคะ จินดาแดงนะคะเนี่ย อ่าพอแล้วค่ะ กลัวมันเผ็ดมาก อ่าพอแล้วค่ะ แค่นี้พอ เรียบร้อยแล้ว อ่าครูตั๊กก็โขลกพริกเรียบร้อยเลยนะคะครูตั๊กก็จะเริ่มผัดแล้วค่ะ ใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะมากนะคะ ใส่นิดหน่อยพอ
ที่มีเพื่อนๆถามเกี่ยวกับเรื่องกระทะนะฮะเนี่ยก็ ว่ายี่ห้ออะไรก็เขียนอยู่ก้นกระทะนั่นนะฮะ
อ่าใส่พริกลงไปค่ะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ ขณะผัดนะคะ ตอนนี้ผัดพริกนะคะ แต่ก็จะผัดพริกก่อน ให้หอม อ่าพอผัดพริก หอมนิดนึงแล้วคุณตั๊กก็จะใส่กะปินะคะ นี่ค่ะกะปิ ใส่หนึ่งช้อน อ่าพอใส่ผัดกะปิให้หอมนะคะคุณตั๊กก็จะใส่หมูสามชั้นค่ะ นี่นะคะอ่าเอาลงไปผัดนะคะ หมูสามชั้นนะคะต้มเรียบร้อยแล้วค่ะต้มสุกแล้ว ครูตั๊กก็จะปรุงนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ นิดนึง น้ำมันหอย น้ำตาลทรายแดง อ่าครูตั๊กก็จะใส่น้ำเปล่าหน่อยนะคะ เพื่อให้มันเข้าเนื้อหน่อยค่ะ อันนี้ไม่ต้องใส่น้ำปลานะคะ เพราะว่ากะปิมันก็มีเค็มอยู่แล้ว ลองชิมดูซิว่า มันได้ที่ยัง โอเคเลย ใส่น้ำให้มันเพิ่มอีกนิดนึง
ให้เข้าให้เข้าเนื้อแล้วก็ให้หมูมันสุก
ใช่ สุกมันหมูมันสุกอยู่แล้ว
ให้หมูมัน
นิ่ม
อะไรฆ่าเชื้อโรคอ่านิ่มด้วยอะไรด้วย
ตักจะ <coughs> ชิมเมื่อกี้มันไม่ค่อยรสเอาใส่น้ำตาลเพิ่มนิดนึง ใช่ใช่ เค็มแล้ว อ่าคุณตั๊กก็จะใส่ชะอมนะคะชะอมเด็ดล้างเรียบร้อยนะคะ
หอมหอมขึ้นมาเลย
อืม เป็นนั้นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
กลิ่นเพราะว่าชะอมกลิ่นแรงปิดไฟแล้วเหรอ
ปิดแล้ว ปิดไฟแล้วนะคะแล้วก็ คนให้มันเข้ากันเพราะชะอมมันสุกเร็วค่ะ
จะได้ให้มันดูกรอบๆหน่อยนะ
ใช่ ค่ะ น่าอร่อยมาก อ่า <coughs> สำหรับ หมูสามชั้นผัดกะปิชะอมนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อร่อยมากนะคะ สุดยอด
เพื่อนๆครับ มา ทานข้าวเช้าด้วยกันนะครับ เช้าวันเสาร์บ้านโดโด้พาเที่ยว มื้อเนี้ยพวกเราถือว่าเป็นมื้อสำคัญของบ้านเรานะ ใช่ไหมครูตั๊ก
ใช่ค่ะ
มื้อที่เราทานข้าวร่วมกันอย่างมีความสุขนะ ตื่นเช้าขึ้นมา
อ่าเพื่อน
พี่โดสวัสดีครับยังสวัสดีครับ
อ่า อ่า เอฟ ซีมาทานด้วยกันนะคะ
อ่า อ่านี่นี่นี่แต่ว่าแต่ว่านี่ครับขึ้นโต๊ะมาแล้วที่ที่จริงคลิปนี้เป็นเรื่องนี้
อาหารที่คุณตั๊กทำ
อ่ะครูตั๊กว่าไงนะ อันนี้ชื่อว่า
อันนี้ สามชั้นผัดกะปิชะอมค่ะ
อ่าแล้วก็บนโต๊ะเราอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆบอกจะไม่อ่าแนะนำวันนี้ผมก็อยากจะเป็นแบบสุขภาพนะ ข้าวเราก็เป็นข้าว ข้าวอะไรครูตั๊ก
ข้าว
กล้อง
กล้องค่ะ
อืม แล้วก็มีส่วนพี่โอโด้เนี่ยกินข้าวต้ม เพราะว่ากำลังฝึกอยู่ฮะ ยังไม่แน่ใจว่าเขาจะถนัดข้าวกล้องไหมเอาข้าวต้มที่เขาคุ้นเคยดีกว่า
พี่โดก็ต้ม
แล้วก็ต้มข่าไก่นี่ก็คือพี่โอโด้ชอบ
อ่า
แล้วก็อันนี้เราจะกินน้ำพริกกินอะไรกันก็เอาน้ำแกงสดร้อนๆนะฮะ ผักน้ำพริกอืมผักสด ผักต้ม น้ำพริกนี่สองอย่างคือน้ำพูดไปคือน้ำลายไปพริกกะปิ และนี่ก็อ่าน้ำพริกอ่าใส่มะม่วง
ไอ้ มะม่วง
ปลาทูปลาเธอมีพร้อม
สองอย่าง
แล้วก็นี่ร้านเชฟทองปลาร้าปลาร้าส่งเครื่องอ่ะ
ผักน่าทานขมิ้น
อ่ะชิมอันนี้ชิมอันนี้ให้พี่โดโด้ก่อนเลยพี่โดโด้เอานี่ไหม
พี่โดต้องชิมเลย
หมู หมูอะไร
ผัดกะปิ
อ่าหมูผัดกะปิให้พี่โดโด้ชิมชิมช้าๆโด้
อืม อืมอืม
ช้าๆอืม
อร่อยไหมลูกอร่อยไหมอ่าอร่อยครับนะแสดงว่า
อ่า ใช่ครับ
ถูกใจ
อันนี้เป็นคลิปหมูผัดกะปินะ <laughs> เพื่อนๆอย่าไปหลงไหลกับกับข้าวอื่นข้างๆนะครับ
อ่าสามชั้นผัดกะปิ
สามชั้นผัดกะปิคลิปนี้ครูตั๊กสาธิตใส่ชะอม
ชะอม อ่าตั๊กก็จะชิมให้ดูนะคะ
อ่ะครูตั๊กชิม อืมอ่ะดูเข้ากล้องครูตั๊กช้าๆช้าๆเดี๋ยวกล้องตามไม่ทัน อืม อืม พี่โด
อืม
พี่พี่โดชอบนะเนี่ยพี่โดมองมองพี่โดตักเองเลยเอาช้อนกลาง
อืม เออ ค่ะค่ะค่ะ
ช้อนกลางหัดให้ใช้ช้อนกลางเอาตักเลย
อืมอืม
อ่าตักทีละคำอ่าวางแล้วก็ตักทานเลย
เห็นไหม อืมเก่ง
เออนั่นแหละครับ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
หอมกะปิหอมชะอมพริกแห้ง
อืมครับ
อืม
นั่นนั่นพี่โด
อืม
<laughs> ชอบอย่างเดียวฮะ
อืมอร่อยมากค่ะ เอฟ ซี เรามาทำทานนะคะ
พี่โดกินกับข้าวต้มเนี่ยดูพี่โตพี่โดกินกับข้าวต้ม พี่โดใส่เสื้อโดโด้พาเที่ยวนะฮะ เพื่อนๆสนใจ อ่าก็ เข้ามาในกลุ่มไลน์นะเข้ามาในกลุ่มไลน์ โดโด้พาเที่ยว มีลิงก์เข้ากลุ่มไลน์อยู่ด้านล่างคลิปเนี่ยฮะ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็จะได้ไปดูขนาดไซส์เสื้อเลือกเสื้อบอกที่อยู่บอกเบอร์โทรศัพท์
พี่โดโด พี่โดแสดงว่าอร่อยอร่อยมากพี่โดโดตักจ้วงเอาจ้วงเอาเลย
อร่อย ทานชะอมเป็นน่ะ
อ่าถ้าอมเป็นเก่งมาก
บอกที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ขนาดไซส์เสื้อแล้วก็จะได้ส่งกันตัวละสองร้อยห้าสิบนะฮะไม่รวมไม่รวมค่าส่งนะ นะครับตอนนี้ก็ทยอยออกแล้วโดยเฉพาะใครที่ไซส์ใหญ่ๆอ่ะผมว่ารีบรีบสั่งมาครับ เพราะว่าไซส์ใหญ่ๆบางทีเราทำไม่ไม่ได้มาก
อืม อืมเก่งมากค่ะ
ส่วนไซส์มาตรฐาน L M X S อะไรเนี่ยก็มีตามปกติครับ ไงครูตั๊ก นี่พี่โดโดพี่โดลุยเละเลยครับ มาผมจะชิมบอกรสชาติเพื่อนๆบ้าง อืม ก็หมูนี่ก็หมูไหว้อะนะฮะ เพื่อนๆก็คิดว่าเป็นไอเดียให้เพื่อนๆนะ จะได้เป็นไอเดียว่า หมูสามชั้นเสร็จแล้วทำอะไรยังไม่หมดนะหมูไหว้เนี่ยผมว่าเดี๋ยวผมจะ เอาลองเอาไปทอดให้กรอบๆคล้ายๆหมูกรอบนะไม่รู้จะออกมาดีหรือเปล่าแล้วผมก็จะ ใช้ ผัดกะเพราครับ อืม อืม มันคล้ายๆผัดสตอเนาะ อืม หอมกะปิ แล้วความที่ มันมีกลิ่น ของ ชะอมอ่ะก็เลยทำให้ผมนึกถึงสตอผัดสตอ อร่อยครับ ครูตั๊กข้าวผัดกลมกล่อมไม่เผ็ดมาก งั้นเดี๋ยวเราจะรับประทานต่อกันให้อร่อยนะครับครูตั๊กพูดปิดคลิปหน่อยเลยอ่ะกินคำนี้แล้วค่อยพูดปิดคลิป
อ่า ไม่เป็นไรค่ะ
กินคำนี้โชว์เพื่อนๆอีกทีนึง อืมพี่โดพี่โดหยุดไม่อยู่อร่อยมาก
พี่โดอร่อย อร่อยมากแม่ทำกับข้าวอร่อยมาก
อืม งั้นสูตรนี้ก็ไม่น่าจะยากเนอะครูตั๊กนะ อ่ะ ก็ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับ สองแสน Subscribe ซึ่งพวกเราอยู่ด้วยกันมาถึงขณะนี้คลิปนี้เนี่ย
อืม
สองแสนห้าพัน แล้วนะ เดือนเดียวก็ขึ้นมา ห้าพัน ครูตั๊ก ขอบคุณแล้วก็เราจะไปกันแล้ว เดี๋ยวกินข้าวต่อ
ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่ให้การสนับสนุนครอบครัวโดโด้พาเที่ยวนะคะวันนี้ครูตั๊กก็นำเสนอเมนูสามชั้นผัดกะปิชะอมนะคะครูตั๊กก็ทานเผื่อ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะแล้วก็ลองไปทำทานดูมันอร่อยมันหอมมากค่ะแล้วก็ อาหารเพื่อสุขภาพทั้งนั้นนะคะที่ทานนะคะมื้อเช้าเป็นมื้อสำคัญของครอบครัวครูตั๊กนะคะค่ะสำหรับ สามชั้นผัดกะปินะคะครูตั๊กก็จะทานเผื่อ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะครูตั๊กฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องโดโด้พาเที่ยวนะคะครัวครูตั๊กด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ชอบมาก ชอบมาก ชอบมาก
พี่โดชอบมาก อร่อยไม่โด อร่อยไหม สวัสดีค่ะช่องโดโด้พาเที่ยวนะคะเพื่อลูกจะกินตามสบายนะคะ
ค่ะ สบาย
เอฟ ซี ท่านใดนะคะสนใจเสื้อนะคะ
ค่ะ
ของช่องโดโด้พาเที่ยวนะคะสามารถสั่งซื้อได้นะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็ใส่สบายนะคะถ้า เอฟ ซี คนไหนสนใจสามารถสั่งได้นะคะค่ะ